หลายพื้นที่ค่ะที่เป็นพื้นที่ที่มีชนกลุ่มน้อยอาศัยอยู่ แล้วก็จะมีเรื่องของป่าสงวนเข้ามาเกี่ยวข้อง มีการร้องเรียนกันเรื่องของที่ทำกิน ซึ่งทำกินกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนะคะ อย่างกรณีที่ทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้เผาบ้านเรือนประชาชน ชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงที่ห้วยแม่เพรียงนะคะ พร้อมทั้งกล่าวหาว่ากลุ่มชนกลุ่มน้อยกลุ่มนี้เป็นผู้ก่อการร้าย วันนี้กลุ่มชาวไทยกะเหรี่ยงที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำดังกล่าวนั้น ได้เข้าเป็นโจทยื่นฟ้องกรมอุทยานค่ะ ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เป็นอย่างไร ความรู้สึกของพวกเขาเป็นอย่างไร ติดตามจากรายงานพิเศษนะคะ จากบรรณาธิการข่าวของเรา คุณสุรชาบุญเปี่ยมค่ะ
ที่ศาลแพ่งถนนรัชดาภิเษกนายนอแอะหรือนอเอะมีมิอายุห้าสิบปีชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรียื่นฟ้องกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชและกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อเรียกค่าเสียหายกรณีได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานโดยการรื้อทำลายเผาบ้านเรือนยุ้งฉางและทรัพย์สินเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมา การฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากนายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรในฐานะหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ได้จัดโครงการขยายผลการอพยพผลักดันจับกุมชนกลุ่มน้อยที่บุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานตามแนวชายแดนไทยพม่า หรือมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ายุทธการตะนาวศรีเป็นโครงการผลักดันและจับกุมชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงที่ตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนอยู่บริเวณลำห้วยเหนือแม่น้ำบางกลอยอยู่ในเขตพื้นที่บ้านบางกลอยบนตำบลห้วยแม่เพรียงอำเภอแก่งกระจาน และบ้านใจแผ่นดินตำบลยางน้ำกลัดเหนือ อำเภอหนองยาป้องจังหวัดเพชรบุรีเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการปฏิบัติการทั้งสิ้น ห้า ครั้ง ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกร่วมปฏิบัติการ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ตกใกล้บริเวณอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน สาม ลำ โดยวันที่ ห้าถึงเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้เข้ารื้อทำลายเผาบ้านเรือนและทรัพย์สินของนายนอแอะและชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงบริเวณตำบลห้วยแม่เพรียงอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีกว่า ยี่สิบ ครอบครัวจนได้รับความเสียหายแก่สิทธิเสรีภาพทรัพย์สินโดยมีบ้านพักอาศัยและยุ้งฉางถูกจุดไฟเผาราวหนึ่งร้อยหลัง นอกจากนี้นายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษรยังได้ไขข่าวแพร่หลายต่อสื่อมวลชนว่านายนอแอะและชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงดังกล่าวเป็นผู้ก่อการร้ายเป็นกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เป็นชนกลุ่มน้อยของประเทศเพื่อนบ้านบุกรุกอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานและเกี่ยวข้องกับยาเสพติดซึ่งเป็นการใส่ร้ายโดยไขข้อความอันเป็นเท็จต่อสาธารณะ จึงขอความช่วยเหลือจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนด้านชนชาติ ผู้ไร้สัญชาติ แรงงานข้ามชาติ และผู้พลัดถิ่นสภาทนายความ สอบสวนข้อเท็จจริงและฟ้องกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นจำเลยที่หนึ่งและที่สอง ในฐานะหน่วยงานซึ่งกำกับดูแลนายชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษร หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน เนื่องจากการกระทำของนายชัยวัฒน์และเจ้าหน้าที่ เป็นการกระทำที่ไม่มีกฎหมายให้อำนาจให้กระทำได้ เป็นการกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และเป็นการลดทอนคุณค่าและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของโจทก์และชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงบ้านบางกลอยบน โดยเรียกค่าเสียหายจากการทำละเมิดทำให้ทรัพย์สินเสียหาย ค่าเสียหายทางด้านจิตใจอันไม่อาจคำนวณเป็นเงินได้ และค่าเสียหายจากการที่ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง อันเนื่องมาจากการขายข่าวแพร่หลาย ด้วยข้อความอันเป็นเท็จ รวมเป็นเงิน สองล้านหกแสนบาทเศษ
คือ นายแอนเนี่ยจะลงมาก่อน เพราะว่าเขาเอาคดีเกี่ยวกับปืน ส่วนปูนี่ยังไม่ลงมา ส่วนที่ถูกเผานี่เขาบอกว่า จะ ปูขึ้นเครื่องบินเสร็จ ก็ เขาก็เผา
ครับเราตรวจสอบแล้วนะครับเราพบว่ามีการเข้าไปเผานะครับบ้านของชาวบ้านเผายุ้งยุ้งฉางนะครับแล้วทำให้ชาวบ้านเกิดความเสียหายนะครับแล้วก็การกระทำเหล่านี้นะครับตามกฎหมายเนี่ยเจ้าหน้าที่ป่าไม้ไม่มีอำนาจในการเผานอกจากนี้ก็มีการใส่ร้ายกับชาวบ้านนะครับซึ่งเป็นชาวบ้านเก่าแก่ครับนอแอะเนี่ยครับเกิดที่นี่พ่อของนอแอะปู่คออี้ก็เกิดที่นี่นะครับมีการสำรวจแต่ละครั้งก็พบว่าคนเหล่านี้อยู่บริเวณนี้นะครับตลอดมาแล้วให้ความร่วมมือกับทางการไทยตลอดมานะครับก็ถือว่าเขาเป็นพลเมืองหนึ่งของประเทศไทยการไปให้ร้ายเขาว่าเขาเป็นชนกลุ่มน้อยมาจากต่างประเทศเป็นกองกำลังเป็นขบวนการค้ายาเสพติดอะไรทั้งหลายนะครับเป็นที่มาของเชื้อโรคอะไรทั้งหลายครับซึ่งมันไม่เป็นความความจริงทำให้เกิดความเข้าใจผิดต่อสาธารณชน
ส่วนคดีนายนอแอะถูกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจับกุมได้ที่บ้านในป่าแก่งกระจานเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พร้อมของกลางเป็นปืนแก๊ปแปดกระบอก และอุปกรณ์เครื่องกระสุนปืนจำนวนหนึ่งในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต ศาลจังหวัดเพชรบุรีมีคำพิพากษาว่านายนอแอะมีความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนฐานมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง โทษจำคุกหนึ่งปีปรับ สองพัน บาทฐานนำอาวุธเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติวางโทษปรับ ห้าร้อย บาท จำเลยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษกึ่งหนึ่ง คงจำคุก หก เดือน ปรับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท โดยระบุว่าการกระทำความผิดของนายนอแอะเกิดจากสภาพแวดล้อม และภาวะความเป็นอยู่ที่ต้องดำรงชีพแตกต่างจากบุคคลโดยทั่วไป เห็นควรให้จำเลยมีโอกาสได้กลับตัวเป็นพลเมืองดี โทษจำคุกจึงให้รอลงอาญาไว้มีกำหนด สอง ปี น่าสังเกตว่าในคำพิพากษาของศาลจังหวัดเพชรบุรีไม่มีการกล่าวถึงข้อหาครอบครองอาวุธสงครามข้อหาบุกรุกแผ้วถางทำลายป่าข้อหาปลูกพืชเสพติดกัญชาและข้อหาเป็นคนต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ตามที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวถึงมาโดยตลอด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายในวันนี้ นอกจากนั้นคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนด้านชนชาติสภาทนายความจะทำการฟ้องร้องเรื่องนี้ในศาลปกครองด้วย สุริชาบุญเปี่ยม เดลินิวส์ทีวี รายงาน
ค่ะขอบพระคุณรายงานพิเศษจากบรรณาธิการข่าวของเราคุณสุรชาบุญเปี่ยมด้วยนะคะ ถ้ายังจำกันได้ชาวเขาเชื้อสายกะเหรี่ยงกลุ่มนี้เป็นร้อยหลังคาเรือนทีเดียวถูกเผาบ้านเรือนพังเสียหายทั้งหมดรวมทั้งเครื่องมือทำกินด้วยจนพวกเขาต้องล่าถอยเข้าไปพักอยู่ในป่าลึกทีเดียวกว่าที่จะออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมได้นี่เป็นสิ่งที่สังคมตั้งคำถามถึงการเป็นคนไทยและที่สำคัญชนกลุ่มนี้อยู่ในพื้นที่นั้นเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะคะนับตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดแล้วก็เลยทำให้เกิดความสงสัยว่าทำไมพวกเขาจึงจะอยู่ในพื้นที่นั้นต่อไปไม่ได้ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องที่จะต้องติดตามกันต่อไปในระยะยาวนะคะว่าเรื่องนี้จะลงเอยอย่างไรนะคะจะเป็นไปได้ด้วยดีหรือเปล่านะคะ
ค่ะ